ครับสำหรับการบันทึกผลการทดลองนะครับ แล้วก็การเขียนรายงานในเรื่องของการไทเทรตกรดเบสนะครับ อาจารย์ได้คัดลอกนะครับ ผลที่อาจารย์จดในกระดาษมาไว้ในไฟล์นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ นะตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ทำการคำนวณหาความเข้มข้นนะครับของสารละลาย เค เอช พี ที่เราเตรียมได้นะครับ เนาะซึ่ง เค เอช พี นะครับอาจารย์เริ่มต้นนะครับ เป็นชื่อย่อของสารประกอบตัวนี้นะครับ นะ ตัวที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือน้ำหนักมวลโมเลกุลหรือ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งเราเคยดูกันมาแล้วที่ขวดสารเคมีนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่ นะครับจุดสองสอง นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของการคำนวณความเข้มข้นนะครับ อันนี้ที่เราชั่งจริงนะครับ สี่ตำแหน่งบันทึกไว้แล้วนะครับ ปริมาตรก็คือเรา make volume หรือปรับปริมาตรด้วยขวดวัดปริมาตรนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นะสูตรที่เราจะใช้นะครับก็คือโมลในสภาวะของแข็งนะครับ ที่เราจะหาถ้าชั่งนะครับ ก็คือกรัมหาร เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มีค่าเท่ากับโมลนะครับ ส่วนของโมลในสภาวะที่เป็นสารละลายนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม วี ส่วนพันนะครับ นะ นะครับ ทีนี้เนื่องจากมันเป็นโมลด้วยกันทั้งคู่ เราเลยจับเท่ากับได้นะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะหาก็คือความเข้มข้นของ เค เอช พี นะครับ ในรูปของสารละลายนั่นคือตัว M นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างเลยนะครับ M นะครับ ก็จะเท่ากับกรัมนะครับ หาร เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ นะแล้วก็หารด้วยปริมาตรนะครับ สุดท้ายนะครับ แทนค่าเลยนะครับ กรัมก็คือเราชั่งมาทั้งหมด สองจุดศูนย์สี่หกแปด กรัมนะครับ มวลโมเลกุลคือ สองร้อยสี่จุดสองสอง นะครับ คูณ หนึ่งพัน นะครับ หารด้วยปริมาตรสุดท้ายที่เราเตรียมก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งอาจารย์หามาแล้วนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองห้า นะครับ จะเห็นว่าทศนิยมค่อนข้างหลายตำแหน่งนะครับนะเวลาเราใช้จริงนะครับ เราใช้ทศนิยมประมาณ สี่ ตำแหน่งก็พอนะครับ นะหรือดูตามเลขนัยสำคัญนะครับ นะตรงนี้อาจารย์จะขอใช้เป็น ศูนย์ จุดปัดแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นสารละลาย เค เอช พี ที่เราคำนวณได้จะมีความข้นที่เป๊ะๆเลยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์นะครับ ต่อมานะครับในตอนที่สองนะครับก็คือการเทียบมาตรฐานนะครับ เนาะเราจะใช้สารละลาย เค เอช พี ที่เราเตรียมได้นะครับ เมื่อครู่นะครับที่ความข้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์นั้นนะครับ เราปิเปตมาแต่ละครั้งเนี่ยคือ สิบ มิลลิลิตรนะครับ indicator ที่ใช้คือฟีนอลฟทาลีนนะครับ ที่จุดยุติสารละลายนะครับ จะเปลี่ยนจากสีก็คือไม่มีสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน นะครับ ในส่วนของ ปริมาตร เอ็น เอ โอ เอช ที่ใช้นะครับนะเราทำการไตเตรตมาแล้วนะครับจากคลิปนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับปริมาตรที่ใช้คือ สิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ครั้งที่สองอยู่ที่ สิบจุดสองศูนย์ นะครับค่าเฉลี่ยก็คือ สิบจุดหนึ่งห้า นะครับค่าเฉลี่ยหาจาก เอ่อเอาสองค่านี้บวกกันนะครับแล้วก็หารสองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับสมการที่เกี่ยวข้องนะครับนักศึกษาจะต้องเขียนให้ได้นะครับสมการโมเลกุลนะครับ นะ ของ เค เอช พี นะครับเราเขียนตัวเต็มมาเลยนะครับสมการโมเลกุลก็คือนะครับ เค H นะครับ ซี แปด นะครับ H สี่ โอ สี่ นะครับตรงนี้ที่เป็นสารละลายแล้วก็คือ เอ คิว นะครับเราจะ ไตเตรตก็คือผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ เอ คิว นะครับ นะจะได้เป็นนะครับ เอ่อ เค เอ็น เอ นะครับ แล้วก็ ซี แปด เอช สี่ โอ สี่ นะครับ เป็นสารละลายนะครับบวกด้วยน้ำนะครับ นะที่เป็น liquid นะครับ จากตรงนี้นะครับนักศึกษาดูนะครับนะ ไอ้เจ้า เค เอช พี เนี่ยจริงๆเป็นกรดอ่อนนะครับเวลาเราเขียนสมการไอออนิกนะครับ ตัวที่แตกออกนะครับเป็นเกลือเนี่ยนะครับในที่นี้จะเป็นโพแทสเซียมบวกนะครับ เนาะแล้วก็บวกด้วยตรงนี้จะอยู่ในรูปของโมเลกุลนะครับที่เป็นไอออนก็คือ H ซี แปด เอช สี่ โอ สี่ นะครับ นะไอ้ตรงนี้คือจะติดลบหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวนี้เป็นเบสแกจะแตกตัวทั้งหมดนะครับก็คือโซเดียมบวกนะครับแล้วก็บวกกับ โอ เอช ลบ นะครับ นะสถานะเป็น เอ่อ aqueous หมดนะครับนะตัวนี้แตกตัวได้นะครับก็คือ เอ่อตรงนี้แตกตัวคือ K บวกนะครับแตกหมดนะครับเป็นเกลือแล้วนะครับแล้วก็บวกด้วย Na บวกนะครับแล้วก็บวกด้วย ซี แปด เอช สี่ โอ สี่ นะครับ อันนี้จะเป็นประจุสองลบแล้วนะครับนะแล้วก็บวกน้ำนะครับ นะอาจารย์ขอละ ที่เขียนเป็นสถานะไว้นะครับเพราะฉะนั้นไอออนิกสุทธินะครับวิธีการดูนะครับอะไรที่เหมือนกันสามารถตัดกันได้นะครับตัวที่เหมือนกันคือโพแทสเซียมนะครับเห็นไหมครับโพแทสเซียม มีอะไรครับโซเดียมฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นไอออนิกสุทธิก็คือจะเหลืออยู่ที่ H นะครับ ซี แปด เอช สี่ โอ สี่ ลบนะครับ นะจะเหลือบวกกับ โอ เอช ลบนะครับ นะ นะกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆแล้วก็จะเหลืออยู่ที่ C ถูกไหมครับ แปด เอช สี่ โอ สี่ สองลบนะครับ แล้วก็บวกด้วยน้ำนะครับ นะความหมายคือ โอ เอช ลบตัวนี้นะครับ จะมาดึงโปรตอนตัวนี้ออกไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รวมกันเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ต้องเหลือแค่ ซี แปด เอช สี่ โอ สี่ กลายเป็นประจุสองลบแทน นะครับ นะ อันนี้คือปฏิกิริยา เคมีที่เกิดขึ้นแล้วก็การเขียนสมการนะครับ อาจารย์ขอไปต่อเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับเขาให้หาความเข้มข้นนะครับของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับในหมวดในหน่วยของโมลาริตี้ นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับเราเอาไปไตเตรตใช่ไหมครับนะวิธีการไตเตรตเนี่ยนะครับ นะจากสมการเคมี คราวที่แล้วเราจะได้นะครับว่าโมลนะครับ นะครับอาจารย์เขียนว่าเป็นโมลนะครับของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับ นะจะเท่ากับโมลนะครับ ของ เค เอช พี นะครับอัตราส่วนโมลเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับที่เราเขียนสมการเมื่อครู่นะครับ โมลนะครับอย่างที่บอกนะครับโมลคือ M V ส่วนพันนะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น M ของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ V ของ เอ็น เอ โอ เอช นะครับ ส่วนพัน นะครับอันนี้ก็คือ M ของ เค เอช พี นะครับ V ของ เค เอช พี นะครับ ส่วนพันนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าพันมันจะตัดกับพันได้นะครับ นะตัดกับพันไปแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องการหาคือ M ของ เอ็น เอ โอ เอช นะครับอาจารย์ย้ายข้างเลยนะครับมันก็คือ M ของ เค เอช พี คูณกับ V ของ เค เอช พี นะครับหารด้วย V ปริมาตรเห็นไหมครับย้ายลงมา เอ็น เอ โอ เอช นะครับ ความเข้มข้นของ เค เอช พี นะครับเมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับปริมาตร เค เอช พี ที่เราใช้นะครับเราตวงมาคือ สิบ นะครับ หารด้วย ปริมาตรของ เอ็น เอ โอ เอช นะครับตรงนี้ใช้เป็นปริมาตรเฉลี่ยนะครับเมื่อกี้เฉลี่ยเราได้ สิบจุดหนึ่งห้า นะครับ นะพอหาตรงนี้เสร็จนะครับอาจารย์ได้คำตอบมาแล้วนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้า เยอะเลยนะครับนะแต่ใช้จริงใช้สี่ตำแหน่งพอนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้ความข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แปดเจ็ด นะครับนะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะได้คำตอบมาแล้วว่าความข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ นะ ต่อมาตอนที่สามนะครับเขาให้เราหาความเข้มข้นของสารละลายนะครับ ออ ของเจ้ากรด นะครับอะซิติกนะครับ เราต้องใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้นตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับ ก็คือศูนย์จุดนะครับ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะครับ เนาะที่เรามาทำการไตเตรตนะครับปริมาตรสารละลายของกรดอะซิติกที่ใช้แต่ละครั้งคือสิบมิลลิลิตรเราใช้การ pipette นะครับ indicator คือฟีนอฟทาลีนนะครับและเช่นเดิมนะครับจุดยุติจะเปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีชมพูอ่อนนะครับ นะ ในส่วนของ ปริมาตรนะครับที่เราหามาสองครั้งนะครับต่างกันไม่เกินบวกลบ ศูนย์จุดสอง นะครับคือครั้งแรกได้ สิบจุดศูนย์ห้า ครั้งที่สองได้ สิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับถ้าเอาสองค่านี้บวกกันแล้วหารด้วยสองนะครับเราจะได้ สิบจุดศูนย์ เจ็ดห้า นะครับนะแต่ตอนนี้อาจารย์ให้เราปัดเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเพราะบิวเดตเราอ่านทศนิยมได้สองตำแหน่งก็คือขอปัดเป็น สิบจุดศูนย์แปด นะครับ นะทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าจะคำนวณหานะครับ นะคำนวณหาอะไรนะครับความเข้มข้นของสารละลายกรดอะซิติกนะครับ นะจะหน่วยไหนก็ตามเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าสมการที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ สมการโมเลกุลที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเจ้ากรดอะซิติกนะครับ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช เนี่ยนะครับที่เป็น เอ คิว เนี่ยนะครับ นะ เราไตเตรกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ เอ คิว นะครับ ซึ่งมันจะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ หรือโซเดียมอะซิเตตนะครับเป็นเกลือนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยน้ำนะครับ นะ สมการไอออนิกนะครับนะมันเกิดจากการที่ตัวนี้ต้องแตกตัวนะครับ เนื่องจากมันเป็นกรดอ่อนนะครับนะกรดอ่อนเนี่ยพอแตกตัวไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในรูปของโมเลกุลที่เป็นรูปกรดอ่อนนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นะตัวนี้เวลาแตกตัวนะครับก็ยังคงอยู่ในรูปของ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะครับแตกไปแค่บางส่วนนะครับส่วนใหญ่อยู่ในรูปนี้แหละนะครับยังคงมีอยู่นะครับ ใส่ให้หน่อยก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็น Na บวกนะครับบวกกับ โอ เอช ลบนะ นะครับตัวนี้ก็แตกตัวนะครับเป็นเกลือแล้วจะแตกทั้งหมดนะครับจะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับบวกด้วย Na จะเป็นการประจุบวกแทนนะครับ แล้วก็บวกด้วยน้ำนะครับ นะเหมือนเดิมอะไรเหมือนกันตัดได้เห็นไหมครับมีโซเดียมเหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้น พอตัดไปแล้วนะครับสมการไอออนิกสุทธินะครับเราจะเหลือก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะครับ บวกด้วย โอ เอช ลบนะครับ แล้วก็จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับ นะบวกกับน้ำนะครับ นะเช่นเดียวกันนะครับไอ้เจ้า โอ เอช ลบจะดึงโปรตอนตัวนี้ออกไปหนึ่งตัวแล้วกลายเป็นน้ำเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เลย อยู่ในรูปของเกลือนะครับที่ติดประจุลบ โอเคนะครับ นะแต่ถ้าเอาให้ลึกกว่านี้อีกนะครับไอ้นี่จริงๆนะครับเกิดไฮโดรไลซิสได้ต่อนะครับ เกิดปฏิกิริยานะครับไฮโดรไลซิส เราไปอ่านใน reaction ต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสแล้วนะครับ นะมันจะทำให้ ได้สารละลายเนี่ยนะครับมีความเป็นเบสนะครับ นะ อาจารย์ไว้แค่นี้นะครับสำหรับปฏิกิริยานะครับแต่ที่อาจารย์จะชี้ให้ดูนะครับหนึ่งโมลของกรดอะซิติก นะครับจะเข้าทำปฏิกิริยากับหนึ่งโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งตรงนี้เราต้องมาใช้ในการคำนวณต่อนะครับ นะ ทีนี้นะครับการคำนวณหาความเข้มข้นของกรดอะซิติกนะครับ นะตรงนี้หน่วยนะครับของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ในหน่วยของโมลาร์แล้วนะครับ นะตรงนี้นะครับไม่ใช่โมลาร์นะครับถ้าเป็นแบบโมลาร์นะครับให้เราคำนวณตามที่คำนวณหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เลย ก่อนหน้านี้นะครับ นะแต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับหน่วยที่เขาให้เราหาคือเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับไอ้เจ้า weight เนี่ยก็คือน้ำหนักนะครับหน่วยคือกรัมนะครับ volume เนี่ยก็คือปริมาตรนะครับส่วนใหญ่ที่ใช้คือมิลลิลิตรนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เริ่มต้นด้วยอันเดิมนะครับเนื่องจากเนื่องจากเป็นการไตเตรทนะครับก็คือโมลของกรดอะซิติกนะครับ นะ มันก็ต้องเท่ากับโมลนะครับของโซเดียมไฮดรอกไซด์อัตราส่วนโมลเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตามที่เราเห็นเนาะสมการที่เขียนเมื่อครู่นะครับ เพียงแต่ตอนนี้นะครับเราไม่ต้องตรงนี้แตกเป็น ความเข้มข้นของกรดอะซิติกคูณกับปริมาตรของกรดอะซิติกไม่ต้องนะครับเราจะหาผ่านตัวนี้แทนนะครับหาผ่านตัวนี้แทน นะครับก็คือว่า หาผ่านตรงนี้ที่อาจารย์บอกคือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ โมลตัวนี้เราก็เขียนเลยนะครับ เอ็ม วี ส่วนพันนะครับ เพราะมันเท่ากันนะครับมันเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นโมลตัวนี้คือโมลาร์คือ M ของ เอ็น เอ โอ เอช นะครับปริมาตรของ เอ็น เอ โอ เอช นะครับแล้วก็ส่วนพัน นะฮะ นะอาจารย์แทนค่าเลยนะครับ ความเข้มข้นนะครับของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราหามาจากก่อนหน้านี้แทนให้ถูกต้องนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ นะคูณด้วยปริมาตรที่ใช้ที่เป็นปริมาตรเฉลี่ยนะครับเมื่อกี้ สิบจุดศูนย์แปด นะครับ หารพันนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้อาจารย์จะได้แล้วนะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับเก้าสี่ เอ่อเก้าเก้าสี่นะครับ อาจจะเห็นว่าศูนย์มันค่อนข้างเยอะนะครับนะทศนิยมอาจารย์เลยขอมาอีกสักสามตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเทียบอีกนะครับ นะตรงนี้ยังไม่จบนะครับเราได้แล้วว่าโอเคนะครับโมลของเจ้า กรดอะซิติกที่มีอยู่นะครับมีเท่านี้โมลนะครับ นะ อ่าเท่านี้โมลนะครับ ความหมายคืออะไรนะครับความหมายก็คือในสารละลายนะครับ ในสารละลายนะครับของกรดอะซิติกก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช เนี่ยนะครับ นะสิบมิลลิลิตรเพราะเราเอามาสิบนะครับ จะมีนะครับ ปริมาณนะครับโมลนี่คือปริมาณนะครับ ของ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช เนี่ยหรือกรดอะซิติกเนี่ยเท่ากับ ศูนย์ จุด นะครับ ศูนย์ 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 เก้า เก้า สี่ นะครับโมลนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง จากหน่วยนะครับที่เราบอกต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับเราต้องเปลี่ยนโมลเป็นกรัมนะครับ นะพอเราได้เท่านี้โมลนะครับกรัมที่ เกิดขึ้นนะครับก็คือต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ คูณกับมวลโมเลกุลนะครับมวลโมเลกุลของกรดอะซิติกนะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ นะครับหกร้อยห้าสิบนะครับ นะซึ่งคูณกันแล้วนะครับเราจะได้ออกมาก็คือนะครับ อยู่ที่ทั้งหมด ศูนย์จุดหกสี่ หกหนึ่ง กรัมนะครับเป็นกรัมแล้วนะครับ นะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับนะเพราะจริงๆแล้วนะครับ ความหมายที่อาจารย์เทียบก็คือในสารละลายนะครับ นะครับในสารละลายนะครับสิบมิลลิลิตรเมื่อคู่นี้นะครับอาจารย์เทียบให้ดูใหม่เนาะ นะครับจะมีปริมาณ เจ้ากรดอะซิติกนะครับ อยู่เท่ากับ ศูนย์จุด หกสี่หกหนึ่ง กรัมนะครับ นะแต่เนื่องจากมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ นะต้องคิดไปที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรล่ะจะมีเท่าไหร่ นะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่หกหนึ่ง คูณหนึ่งร้อยนะครับ หารด้วยสิบนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกจุดสี่หกหนึ่ง กรัม นะครับ นะแต่พอคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนตอบนะครับนะ นะตรงนี้เนื่องจากมีทั้งชั่งมีทั้งตวงนะครับเอาทศนิยมสองตำแหน่งพอนะครับอันนี้คือ หกจุด สี่ หกเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับนะจะขอใช้ อยู่ที่ หกจุดสี่หก นะครับ อันนี้เป็นวิธีการคิดนะครับ นะหน่วยไม่ใช่โมลาร์นะครับนะย้ำอีกทีนะครับนะทวนสอบกันนิดนึงนะครับ กรดอะซิติกที่เขาหาเขาหาในหน่วยของเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะครับ ก็คือใน หนึ่งร้อย เนี่ยมันจะมีไอ้เจ้ากรดอะซิติกอยู่กี่กรัมนะครับ เนาะแต่ว่าตอนที่เราหาปริมาณนะครับ เราทำการไตเตรตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่งปริมาณเนี่ยมันเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นโมลของตัวนี้ก็เท่ากับโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราทำการไตเตรตด้วยนะครับ ซึ่งโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือมาจาก เอ็ม วี ส่วนพันนะครับ ความข้นโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้จากคราวที่แล้วนะครับ ปริมาตรคือปริมาตรเฉลี่ยหารพัน ได้เท่านี้โมลนะครับ แต่โมลเนี่ยมันยังไม่สื่อนะครับถึงหน่วย เราต้องการหน่วยเป็นกรัมนะครับ เราก็เลยต้องเอาโมลเนี่ยนะครับมาคูณมวลโมเลกุลนะครับ มวลโมเลกุลก็คือ หกร้อยห้าสิบ ของกรดอะซิติกก็ได้เท่านี้กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับที่เราตวงมาไตเตรตก็คือ สิบ มิลลิลิตรเนี่ยของกรดอะซิติกนะครับ เรามีเท่านี้กรัม แล้วถ้า หนึ่งร้อย จะมีเท่าไหร่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็ได้เท่านี้ก็จะเป็นคำตอบออกมานะครับ นะ ต่อมานะครับตอนที่สี่นะครับ นะหาความข้นของสารละลายตัวอย่างกรดซัลฟูริกนะครับ นะกรดซัลฟูริกนะครับ เอ่อสารละลายตัวอย่างตรงนี้ที่อาจารย์คำนวณให้เราดูเนาะก็คือเอ่อมีหน่วยอยู่ที่ เก้าแปดสอง นะครับ เก้าแปดสอง นะฮะ อันนี้คือเบอร์เขานะครับ แล้วก็สารละลายของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับอยู่ที่ นะครับความเข้มข้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะจำได้ไหมนะครับอ่าย้อนกลับไปดูนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ อ่าเราบันทึกไว้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ นะจะเห็นว่าตรงนี้เราใช้ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ที่เราคำนวณมานะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับพอเราใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวเดียวกันที่ใส่อยู่ในบิวเรตนะครับ ปริมาตรของกรดซัลฟูริกที่ใช้นะครับก็คือ สิบ นะครับ นะจุดศูนย์ศูนย์เราใช้ไปปิเปตนะครับ นะ indicator ที่ใช้คือฟีนอลฟทาลีนนะครับ เปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีชมพูอ่อนเช่นเดียวกันนะครับ นะ titrant ที่ใช้นะครับในที่นี้ก็คืออันที่อยู่ในบิวเรตนะครับคำว่า titrant นะครับ มีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ ก็คือความข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ นะ ทีนี้ตอนทำการไตเตรตนะครับ เราได้มาแล้วนะครับนะ ว่าไตเตรตครั้งที่หนึ่งอาจารย์ได้ เก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ไตเตรตครั้งที่สองได้ เก้าจุดห้าศูนย์ นะปริมาตรเฉลี่ยบวกกันนะครับแล้วหารด้วยสองอาจารย์ได้ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ นะครับทีนี้สมการที่เกิดขึ้นนะครับนะสมการที่เกิดขึ้นเราจะเขียนอะไรออกมานะครับ นะ ข้อไอ้ตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับนักศึกษาเนาะสมการโมเลกุลที่เกิดขึ้นนะครับคืออย่างนี้นะครับกรดซัลฟูริกนะครับเป็นกรดแก่นะครับสูตรของเขาคือ เอช สอง เอส โอ สี่ นะครับ เป็นกรดแก่นะครับเราไตเตรตด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ นะ พอไตเตรตแล้วนะครับเราจะได้ Na นะครับ สอง เอส โอ สี่ นะครับ นะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสองทำไมโซเดียมสองนะครับแล้วก็ได้สองน้ำนะครับ นะเพราะว่าตรงนี้มีโปรตอนอยู่สองตัวนะครับ นะไฮโดรเจนมีโปรตอนสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดน้ำตรงนี้ต้องใช้สองของโซเดียมไฮดรอกไซด์เพราะนั้น อัตราส่วนโมลที่ทำปฏิกิริยากันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นะกรดซัลฟูริกใช้หนึ่งแต่โซเดียมไฮดรอกไซด์จะต้องใช้สองโมลแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้สมการไอออนิกเราเขียนยังไงนะครับเนื่องจากเจ้ากรดซัลฟูริกเป็นกรดแก่นะครับเวลาแตกตัวแตกตัวทั้งหมดนะครับ นะตรงนี้แตกตัวไฮโดรเจนมีสองตัวก็ต้องได้ สอง เอช บวกนะครับ บวกด้วยซัลเฟตก็คือ เอส โอ สี่ สองลบนะครับแตกตัวหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องได้โซเดียมสองตัวนะครับ นะบวกนะครับบวกกับ สอง โอ เอช ลบนะครับ นะตัวนี้แตกตัวได้ก็คือโซเดียมมีสองตัวเช่นเดียวกันนะครับ สองโซเดียมบวกนะครับ บวกกับซัลเฟตนะครับสองลบนะแตกตัวนะครับ นะแล้วก็บวกกับสองน้ำนะครับ นะเพราะนั้นไอออนิกสุทธิเรามาดูก่อนว่าอะไรเหลืออะไรหมดบ้างนะครับซัลเฟต นี้ก็มีซัลเฟตตัดกันนะครับ นะโซเดียมสองโซเดียมนี่ก็มีสองโซเดียมตัดกันเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาสุดท้ายมันจะเหลือที่ สอง เอช บวกนะครับ นะ อ่า เอ คิว นะครับบวกกับนะครับ สอง โอ เอช ลบนะครับซึ่งเราจะได้สองน้ำนั่นเอง นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความนะครับไอ้ตัวนี้หนึ่งโมลจะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์สองโมลนะครับตรงนี้เราต้องเอามาใช้ในการคำนวณต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณนะครับ ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับสำหรับกรดซัลฟูริกนักศึกษาดูนะหน่วยเขาเป็น molality นะครับถ้าหน่วยเป็น molality เนี่ยนะครับก็ใช้ตามที่เราเคยคำนวณหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เลยนะครับ นะทีนี้ก่อนจะไปดูตรงนั้นนะครับนะ เรารู้ว่านะครับโมลนะครับ นะครับของ เอช สอง เอส โอ สี่ เนี่ยนะครับต่อโมลนะครับ นะโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับนะ นะตัวนี้ใช้หนึ่งแต่โซเดียมไฮดรอกไซด์ใช้สองนะครับสัดส่วนโมลเป็นตามนี้นะครับนักศึกษา ตรงนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับถ้าเราไม่คำนึงจะผิดละนะฮะ นะเพราะฉะนั้นคูณไขว้เลยครับเราก็ได้ว่าสองนะครับ คูณของโมลนะครับของกรดซัลฟูริก จะเท่ากับโมลนะครับของอะไรครับ นะอันนี้จะเขียนภาษาไทยแล้วกันนะครับ N A O H นะครับ นะเหมือนเดิมนะครับสองนะครับโมลก็คือ M นะครับความข้นของ เอช สอง เอส โอ สี่ ปริมาตรของ เอช สอง เอส โอ สี่ นะครับส่วนพัน ถูกไหมครับ โมลตัวนี้ก็คือ M ของ N A O H นะครับปริมาตรของ N A O H นะครับ ส่วนพันนะครับ พันตัดกับพันเช่นเดียวกันนะครับ นะ นะครับทีนี้เราจะหานะครับเราต้องการคือความเข้มข้นของกรดซัลฟูริกนะครับ เอช สอง เอส โอ สี่ จะเท่ากับเท่าไหร่ย้ายข้างเลยนะครับ นะอาจารย์ย้ายสองมาฝั่งนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นพอย้ายข้างเสร็จแล้วนะครับอ่ะอาจารย์เอาตัวที่อยู่คงเดิมก่อนนะครับ เป็นความเข้มข้นของ N A O H นะครับปริมาตรของ N A O H นะครับ หารด้วยอันนี้เป็นตัวห้อยนะครับ นะเขียนตัวนี้ใหญ่นิดนึงนะครับ นะหารด้วยอะไรครับหารสองย้ายลงมาถูกไหมครับสองคูณ นะครับแล้วก็ปริมาตรของกรดซัลฟูริกนะครับ นะ พอเราแทนค่านะครับนะครับ ก็คือความข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับคูณปริมาตรที่หาเป็นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับได้ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ หารด้วยสองนะครับคูณปริมาตรของกรดซัลฟูริกที่เราเปเปกคือสิบนะครับ จากตรงนี้เราจะได้ออกมาทั้งหมดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่หกหก นะครับโมลาร์นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือได้คำตอบแล้วนะครับ เนาะ ทวนอีกครั้งนะครับนะจากปฏิกิริยานักศึกษาจะเห็นว่า สัดส่วนโมลนะครับหนึ่งต่อสองนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช้สอง เห็นไหมครับหนึ่งต่อสองนะครับย้ายข้างคูณไขว้กันนะครับเป็นสองคูณด้วยโมลของกรดซัลฟูริกเท่ากับโมลของ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับโมลมาจาก เอ็ม วี ส่วนพันนะครับนี่ก็ เอ็ม วี ส่วนพันเช่นเดียวกันนะครับพันตัดกับพันได้เพราะฉะนั้นเราอยากหาตัวนี้นะครับ นะเราก็ย้ายข้างเลยนะครับตัวนี้ยังคงเดิมเหลือ M โซเดียมไฮดรอกไซด์กับ V โซเดียมไฮดรอกไซด์ย้ายสองลงมาหารย้ายปริมาตรกรดซัลฟูริกลงมาหารนะครับแทนค่าตัวเลขทั้งหมดก็จะได้คำตอบออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้คำตอบมาแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่หกหก โมลาร์ก็เป็นคำตอบ นะครับ นะก็จะหมดแล้วนะครับในส่วนของ ที่เราทำการทดลองกับบันทึกนะครับแต่นักศึกษาอย่าลืมนักศึกษาต้องทำแบบฝึกหัดมาด้วยนะครับ นะต้องทำแบบฝึกหัดมาด้วยนะครับ นะ ตรงนี้นะครับมีด้วยกันสองข้อนะครับให้นักศึกษาลองเอ่อวิเคราะห์นะครับแล้วดูซิว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเขาเตรียมสารละลายมาตรฐาน เค เอช พี นะครับ เนาะ นะแล้วตอนที่เขาเติมน้ำกลั่นลงขวด volumetric flask หรือขวดวัดปริมาตรแล้วมันเกินระดับขีดนะครับส่งผลอย่างไรนะครับถ้าเราเอา dropper ดูดสารละลายออกนะฮะ ข้อสองนะครับเป็นการหานะครับ ความเข้มข้นนะครับของกรด อะซิติกนะครับ นะในน้ำส้มสายชูนะครับในหน่วยของ weight by volume อันนี้จะคล้ายๆกับตอนที่เราทำนะครับ นะนักศึกษาก็ลองดูนะครับว่าเขาทำอย่างไรแล้วได้อะไรนะครับ นะโอเคครับสำหรับการบันทึกผลการทดลองนะครับการไทเทรตกรดเบสก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับผม